Good morning. Good morning everyone. ขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live by Pesci ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาอืม Good morning Good morning everyone เอ่อต่อไปก็จะเป็นอืมขั้นตอนของอืมคิ้วใช่ไหม เดี๋ยวหาดินสอเขียนคิ้วกันนะ สภาพ นะน้องนะแฮงค์ไหมพี่เพชรพี่เพชรไม่ได้ทานเหล้านะคะสวัสดีน้องอธิวัฒน์ค่ะ วันนี้ขอแต่งลุคเบาๆแล้วกันนะลุคไปเที่ยวน้ำตก วันนี้ขอเป็นลุคไปเที่ยวน้ำตกค่ะ ดาวทวิตที่แท้ดาวทวิตที่แท้คืออะไรอ่ะ น้ำตกต้องใส่ขาสั้นนะแม่ อ๋อแม่จะไปกินข้าวก่อนลูกกินข้าวเสร็จก็ค่อยเอา ค่อยมาเปลี่ยนได้ เพราะไม่เป็นไรชุดแม่มีมาเยอะมากนะคะ ส่วนทุกคนเนี่ยขอต้อนรับเข้าสู่ our Facebook Live by Pesci ทำไมพี่เจเน็ตไม่ไปด้วยล่ะคะ ไม่ทราบค่ะ ต้องถามพี่เจเน็ตนะคะ ถามพี่เพชรพี่พี่ชี่จะตอบได้ไงอะคะ เดี๋ยวตอบแทนเพื่อนก็เป็นดราม่าอีก เพราะฉะนั้นขอไม่ตอบค่ะ ไปน้ำตกแต่อย่าลงน้ำนะคะ ทำไมอะคะ เขาห้ามเหรอคะ เขาห้ามลงน้ำตกด้วยเหรอคะ ไหนเล่าสิ สวัสดีทุกคนนะคะ มองไม่เห็นใครไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเอ่อใช้มือในการเอ่อเมคอัพอยู่ อ่า ในส่วนของตานะคะ ก็เสร็จแล้ว วันนี้เป็นแบบกรุบกรุบนะ แบบลูกคุณหนูแบบดารา อืม ต่อไปก็อืมเป็นอืมอืม อืม อ่า อายไลเนอร์ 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 นาฬิกาปาเต๊ะสวยมาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกรีดตานะ กรีดตาแบบลูกคุณหนูนะ อุ้ยกรีดปุ๊บลุคอแมนด้ามาเลยอะแรงมาก ผู้หญิงคนหนึ่งแต่งหน้าลุคซอมบี้อ่อม ลูกคุณหนู อ่อมโอ้ยอ่านไม่ทันอ่ะนึกว่าพระคาม ในส่วนของอ่อมอ่อมอ่อมกริสตาเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นอ่อมในส่วนของมาสคาร่า มาสคาร่า ลูกคุณหนูแล้วหนึ่งขอบคุณค่ะ เพชรเป็นคนแต่งหน้าง่ายๆนะคะเพราะว่าเพชรเป็นคนสวยอยู่แล้วเนาะก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแต่งแบบอะไรแบบเยอะมากแต่งแบบธรรมดาแบบลูกคุณหนูก็ก็ก็สวยแล้วอะ อุ้ยดูสิปัดแค่ข้างเดียวนะนี่ เหมือนพลอยเชอร์มานเลย ปังมากเหมือนพลอยเชอร์มาก เลิศ ก็ปัดไปเลยสิคะก็ฉ่ำไปเลยสิคะ คราวนี้ปากเป็นสีอะไรดีนะวันนี้เป็นสีแดงหรือว่าสีอ่ำสีส้มแบบแบบลูกคุณหนูสีอะไรดีคะเพื่อนๆคะ โอ้ยสวยมาก อ่ะต่อไปก็อ่อมอ่อมอ่อมเป็นอ่อมลิปสติกดีกว่าเนาะวันนี้เป็นแบรนด์อะไรดีนะ โอเค S Estee Lauder Estee Lauder โอเค Estee Lauder นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะ เป็นรุ่นลูกคุณหนูเขาใช้กัน โอ้โห แค่ทาลิปชีวิตก็เปลี่ยน ยอมยอมความสวยตัวเอง สวยประลำประเหลือ สวยอะไรขนาดนั้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นการเอาฉีดน้ำแร่เพื่อบล็อกหน้าของเราเอาไว้นะคะ แบบที่เพชรชี่เลือกใช้ก็คือนี้เลยนะคะ อ่ายี่ห้ออ่ายูสรินยูสรินยูสริน ฉ่ำมาก โอเค สวยฉ่ำ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็น finish look แล้วนะคะ ลุคของลูกคุณหนูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ ไม่ต้องดูนะคะ สวัสดีค่ะ bye.